The batteries.
เอาสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกมของ Line Ranger กับไอเสียงพัดลมสุดที่เคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอยู่ในโคโลโบของกินทามะนะ แล้วผม ID 3 ผมก็ได้ทำก็เปิดได้คางุยะมาวันนี้ผมก็จะมารีวิวคางุยะกันนะในร่าง Hyper Max ผมได้มาผมก็รีบปั้นทันทีเพื่อจะเอามารีวิวเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะมาดู skill คร่าวๆของไอ คางุยะไอคางุระ skill แรกได้เป็น skill เพิ่มพลังโจมตี 300% แล้วก็ reset เวลาศัตรูก็คือ reset skill นั่นเองทุกคน ถือว่าเป็นตัวแรกมั้งที่เป็นไหวพริบน้ำที่มี reset skill นะฮะ แล้ว skill 2เป็น skill ทำ damage นะทุกคน skill ยกเลิกทำอมตะศัตรู3ต่อเนื่อง 3% เอ้ย3วินาที แล้วก็ลดการหลบทักษะ 60% ถือว่าดีใช้ได้ แล้วก็สร้างความเสียหาย 4,200% ของพลังโจมตีลงบนพื้นที่ก็ damage หนักเลยนะทุกคนแน่นอนตัวนี้เป็นตัว damage ธาตุน้ำนะ แน่นอนแล้วมี combo เพิ่มแร่ 1,000 หน่วยด้วย ก็ถือว่าเป็นตัวมี combo นะไม่เหมือนในโคโลโบที่แล้วนะถือว่าเป็นตัวที่ดีนะ สำหรับคนที่ขึ้นร่าง9ดาวนะแนะนำก็คือเป็น ได้ทั้ง3อย่างนะทุกคน แต่ที่จริงได้แต่ถ้าอยากได้จริงๆก็เป็นฟื้นพลังกับพีชีพ2อ่ะอันนี้ก็เฉยๆนะพายุหิมะ มาดูแบบพลังเวทโจมตีว่ะพลังเวทโจมตีมี 1,200 หน่วย ไอ้2,160,000นะแล้วก็เลือดพลังชีวิต 600,000นะ ระยะยืน380ถือว่ายืนไกลมากๆเลยนะไม่ได้มากไม่ได้มากๆเลยถือว่ายืนไกลสามารถหลบ skill ทางระยะยืนได้นะ แล้วก็ cooldown skill 7 วิพอได้ นะแน่นอนผม แรกก็ไม่ได้เยอะมากแน่นอนผมใส่เกียร์10 ปีเอ้ย 10.5 ปีด้วยทุกคนก็ใครที่ผ่าน 10.5 ปีได้ก็ใส่เกียร์นี้ได้นะเพราะมีสามารถใช้อัปเกรดธาตุได้นะ แน่นอนเนี่ยผมก็สอนใส่เกียร์คางุยะง่ายๆนะสำหรับสายฟรีนะทุกคนเข้าไปดูเกียร์ดีกว่า เกียร์แรกแนะนำนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ปั้น max หรือปั้น max แล้ว อ๋อนี่ช่องหน้าดีกว่าที่ไม่ได้ปั้น max หรือปั้น max แล้วก็เป็นคาถาแห่งเกียรติยศนะก็คือมันมีพลังเวทโจมตีแล้วก็ระยะเวลาสร้าง ranger มันจะสร้างเร็วขึ้นนะแนะนำให้อันนี้แล้วก็อีกอันนึงก็คือกระทามนต์ดำนะฮะก็คือที่ผมใส่อยู่ก็คือกระทามนต์ดำมันมีพลังเวทโจมตีแล้วก็ท่า skill นะ ชิ้น2ที่แนะนำเป็นชิ้นเดียวของสายฟรีก็คือรองเท้าปีกเมฆนะรองเท้าปีกเมฆมันมีลดแร่แล้วก็ต้าน skill นะแล้วก็เคลื่อนที่เร็วขึ้น 48% สำหรับคนที่คางุระเดี๋ยววิ่งช้านิดนึงเพิ่มพลังวิ่งเพิ่มแบบให้วิ่งเร็วขึ้นนะแล้วก็ช่องสุดท้ายก็แนะนำเป็นผ้าพันคอสำหรับคนที่ผ่านมานะหรือถ้าไม่ผ่านมาก็เป็นกระเป๋านะนี่กระเป๋าแห่งความมืดนะ นี่ถ้าอยากให้คางุระแบบ damage แรงๆก็ใส่อัปเกรดธาตุได้นะหรือถ้าอยากให้ยืนนานๆก็ใส่หลบ skill เพิ่มเติมไม่ได้นะเดี๋ยวเรามารี skill ใน stage หลักดีกว่าเพื่อ ทดสอบว่า damage เขาแรงไหมหรือข้ามไหมแน่นอนว่าตัวนี้ผมไม่เห็นเขารีวิวมาก่อน ก็มันข้ามนะ skill ไอตัวนี้มี skill ข้ามนะคนก็คางุระ ข้ามนะ แล้วคืนนี้มีเดี๋ยวผมเอาไม่พูดท้ายคลิปแล้วกันเดี๋ยวมารีวิวใน stage หลักดีกว่า แน่นอน มาอยู่ที่ด่านที่396ดีกว่าเพื่อจะ test บอสนกนะทุกคน เพราะบอสนกอ่ะมันแบบเลือดข้างๆแบบจะเยอะมากๆก็เราไว้ทดสอบตัวทำ damage ได้หลายๆตัวได้เลยว่าใคร one shot ในบอสนกได้ถือว่า damage แรงมากๆเลยนะ มา skill แรกเป็น skill buff reset นะเพิ่มพลังโจมตีด้วย มา รอ skill ทำ damage นี่ไง skill one shot บอสนกนะถือว่า skill แรงมากๆเลยนะ ใช้ได้ ว่าตัวนี้เรื่องทำ damage ท่านั้นก็ถือว่าผ่านนะเดี๋ยวผมขอปล่อยตัวไปเคลียร์ไอ้นี่ก่อน ถือว่าทำ damage ผ่านนะเดี๋ยวเราไปทดสอบในด่านที่จะทดสอบความข้ามของเขาดีกว่า แล้วก็มาอยู่ที่ด่านที่ 408 นะ เพื่อจะทดสอบว่า skill เขาข้ามไหม skill คางุยะคางุระเลยแหละ พูดผิดหน่อยนะไม่ได้แบบดูอนิเมะเรื่องนี้เท่าไหร่ มา รอบอสเดินออกมาสักระยะหนึ่งก่อน มีบอสตัวนี้มานะ ไปปล่อยเลยนะ skill buff แล้ว skill 2ว้าโดนตัวเดียวอาจจะไม่มีโดนแน่นอนนะอาจจะเป็นโดนยากนิดนึง ตัวนี้ก็บางเช่นเคยนะเดี๋ยวขอเปิด item ช่วยหน่อยนะ นี่มีค่ามาตีด้านหลังอะเห็นไหม นี่ เฮ้ยแต่ทำไมมันดูไม่ข้ามแปลกๆนะหรือผมคิดไปเองนะแต่ skill น่าจะข้ามนะแต่ตัวด้านหลังมันไม่โดนเลยแต่น่าจะล่วงหมดละ เดี๋ยวทดสอบใหม่อะเดี๋ยวทดสอบใหม่ว่าทำไมมันรู้สึกมันไม่ข้ามนะ นี่เราปล่อยตัวพวกนี้ออกมาก่อน มา ปล่อย เอ้ย ปล่อยผิด ไปปล่อยเมกูมินตายแล้ว เมกูมินแย่งซีนปะเนี่ย โห เรียบร้อย เมกูมินแย่งซีน เดี๋ยวเมกูมินน่าจะตายในภายรอบหน้า ไม่โดนเลย ไม่โดน เมกูมินแตกไปแล้ว โดนยากมาก โอ้โห โซโล่ไม่ได้นะ ก็ถือว่า skill มันไม่ค่อยแม่นนะ แนะนำให้ถ้ามีโดนแน่นอนก็ใส่โดนแน่นอนนะ อันนี้ไปทดสอบใน PVP ดีกว่า ก็ตัวก็เก่งนะ ได้ทำ damage อะ แต่ต้องมีโนแน่นอนนะฮะ มัน skill ไม่โดนเลย เอาแล้วหมุนนานกว่านี้ นี่กินคุณกินทามะ กินโทกิอะ อันนี้เอโหสู้ยากนะ ในลองทีมนี้นะ น่าจะไหว เบาไก่ทองมีโดนแน่นอน ไหว เดี๋ยวให้ดูเต็มๆว่าทีมนี้ เอ้ย ผมรู้ว่าทีมนี้มีธาตุน้ำ เอามีธาตุไฟเยอะๆเลย นี่ damage ธาตุน้ำของไอดี3ผมก็มีสักที ปกติให้ไมกี้ย่ำกระหม่อมอย่างเดียวนะ ในการทำแล้วมา นี่ ผมว่าบาวล็อกแย่งซีนมากกว่านะ <laughs> เรื่องทำ damage เนี่ย โอ้โห ตัวนี้เหรอ ถ้าให้แบบ ให้ได้ ถ้าแบบได้ตัวนี้มาก่อนนะครับ เป็นผู้เล่นใหม่นะ ก็ปั้นก็ได้นะ ถ้าแบบไม่มีตัวจริงๆ แต่ถ้าได้กินโทกิอะ ปั้นกินโทกิก่อนนะ เพราะมันเป็นสายพลังอะ สามารถแบกได้ นะฮะ ตัวนี้มันแบกก็แบบต้องมีโดแน่นอนอะ จริง ถึงจะแบกได้แบบจริงจังอะ แนะนำว่าใครมีดูเดียสปั้นดูเดียสดีกว่านะ นี่ก็สู้ทีมนี้ได้ค่อนข้างดีนะ น่าจะเป็นบาวล็อกที่จะแบกทีมตอนนี้ โอเค จบไปในเพียงคลิปนี้ ถือว่าก็เก่งใช้ได้นะ ผมให้แบบ ถ้าเต็ม10นะ ให้ประมาณสัก ให้ประมาณ 6.5 มั้ง มีคอมโบหน่อย ไป 7.5 พอ ถือว่าก็ยังไม่ได้เก่งอะ คือตัวธาตุไม้มันออกมาไม่ค่อยสุดแต่ละตัว จริง ตัวนี้มีตัว บินด้วยนะ ยมทูต โอ้โห ยมทูต เกียร์ รองเท้าบูท ขอเลื่อนหน่อย เดี๋ยวเจอยมทูตเล่น เอา เดี๋ยวทำไมมาหมุนนานยังวะเนี่ย เดี๋ยวขอตัดคลิปช่วงนี้ไปก่อนนะ ทีมนี้ก็ไม่ไหว ไปทีมอื่นดีกว่า ทีมนี้ก็ไม่ไหว ทีมนี้ก็ไม่ไหว โหเริ่มเจอตึงๆ แล้ววันปีกหลี PVP ซะด้วย ไหนลองทีมนี้เลยก็ได้ โอ้แต่มันมีตัวบินเลยดิ เอาทีมอื่นดีกว่า ไม่มั่นใจ เดี๋ยวแพ้ขึ้นมามันจะไม่ดี โหเข้าดาวแม็ก3ตัว ทีมนี้มีบอสเมิร์มีเมกุมิน โอ้โหตัวสุดมาก สู้ทีมนี้นะครับ สู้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 เลยแหละ ไป เดี๋ยวดูของคางุระแล้วกันนะ ว่าเขาโหดซะแค่ไหน ผมลองเอาฟิเซอร์ออกจากทีมเลยนะ เพื่อเอาคงระมาแทน ปกติไอดีนี้เขาใช้ฟิเซอร์ฮะ แต่ฟิเซอร์นั้นเป็นเวล40ผมเลยเอาคางุระใส่แทนไปเลย ก็ยังใช้นี่ มีอะไรนะ มีมูลนายอำเภอ เดี๋ยวผมมีรีวิวแน่นอนมูลนายอำเภอ น่าจะเป็นประมาณท้ายๆเดือนนั่นแหละ เพราะขอรีวิวของตัวในเดือนนี้ก่อนนะ โหผมลืมตัวกันบินมา แล้วภาคพื้นก็สู้ไม่ไหว ก็ขอยอมแพ้ตานี้แล้วกัน ไม่ไหวไม่ไหว ไอเนี่ยตาหนึ่งสุดท้ายเนี่ยมาสรุปผลกันดีกว่านะ โอ้โห แล้วเซิร์ฟหมุนมาก เอาเลยอ่ะ เดี๋ยว2ตาพอนะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีทดสอบไอ้คางุระสู้กับตัวเรนเจอร์ดูนะ คลิปนี้ก็ขอรีวิวแค่เพียงแค่นี้ดีกว่า คือแบบเซิร์ฟเวอร์มันเน่ามาก แล้วมาใกล้จะ4 ทุ่มด้วยพอดีอ่ะ ก็ไปแน่นอน4 ทุ่มนี้ผมได้มีคลิปเปิดกาชาประมาณอีกประมาณ5 ID นะ จะแบ่งเป็น2 part ได้นะเป็น part แรกของ ID หลัก ID 2 แล้วก็ part ที่3ไอ้ part ที่2น่าจะเป็น ID 3ถึง ID 5 นะ ก็มาสรุปผลว่าคางุระเก่งไหม ผมให้แบบ ก็ไม่ได้เก่งมากก็อยู่คำว่าเก่งอะ แต่ ให้คำว่าเก่งก็พอแล้ว แต่ที่ดีหน่อยมันยังมี combo เพิ่มแน่ 1,000 หน่วย ก็ใช้งานได้ damage ก็ถือว่าแรงมากแต่ต้องมีโนแน่นอนนะ ใส่แบบนี้ก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะ เอาง่ายๆสำหรับผู้เล่นใหม่ที่มีตัวนี้หรือมีกบล้นจริงๆก็ปั้นขึ้นมาเล่นได้อะเพราะมันมี reset skill สำหรับคนที่ไม่มีทีมไม่มี reset skill นะ แบบเป็นผู้เล่นใหม่หรือเล่นมานานแล้วไม่มี CS skill ก็ใครเปิดให้ตัวเนี้ยก็ปั้นขึ้นมา max ได้นะ แต่ถ้าแนะนำจริงๆว่าใครสุ่มได้กินโทกิก็ปั้นกินโทกิดีกว่านะ เดี๋ยวผมรอสุ่มในรอบนี้ก่อนว่าจะเปิดได้ไหม ถ้าเปิดได้ผมก็จะรีบมารีวิวเลยนะกินโทกิอ่ะ มาขอจบเพลงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย คลิปนี้ก็ นั่นแหละขอจบเพลงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย